ซื้อขายบ้านยังไงไม่ให้ถูกโกง วันนี้มาดามแนสจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คนเรานะคะมักจะตัดสินใจจากความรู้และความไม่รู้เท่านั้นค่ะ ถ้ารู้น้อยก็พลาดเยอะนะคะ ถ้ารู้เยอะก็พลาดน้อยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถ้าพลาด ก็หมายถึงเงินก้อนใหญ่แล้วก็เวลาที่จะต้องเสียไปนะคะ นี่คือเหตุผลนะคะที่ประเทศนะคะที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออเมริกาที่แนสเคยไปเรียนนะคะ เขากำหนดเป็นกฎหมายเลยล่ะค่ะ ว่าถ้าจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ต้องซื้อขายผ่านนายหน้าเท่านั้นนะคะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่มากนะคะ และเกี่ยวข้องกับเอกสารเยอะที่จะต้องถูกตรวจสอบค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ถ้าคุณคิดจะขายทรัพย์นะคะ คุณก็จะต้องมาเตรียมเอกสารต่างๆด้วยตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็จะต้องทำการวิเคราะห์ทรัพย์ด้วย ซึ่งมีหลากหลายขั้นตอนเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันทั้งขั้นตอนของวิเคราะห์ทรัพย์ของตัวเอง และทั้งวิเคราะห์คู่แข่งด้วยนะคะ และถ้าคุณเป็นผู้ซื้อนะคะ คุณก็จะต้องรู้ความต้องการของตัวเอง แล้วก็ต้องไปดูทรัพย์เยอะมากเลยนะคะ เพื่อจะต้องเปรียบเทียบว่าใช่ที่คุณต้องการไหม โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าทรัพย์ที่คุณจะไปดูแต่ละที่เนี่ย มันใกล้เคียงที่คุณชอบหรือเปล่า คุณก็ต้องเสียเวลาไปเยอะมากนะคะ และเผลอๆนะคะ คุณก็อาจจะไม่รู้ แล้วก็ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ นี่แหละค่ะทำให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีปัญหาถ้าหากว่าผู้ซื้อทรัพย์และผู้ขายทรัพย์ไม่มีความรู้เหมือนที่เราเห็นตามข่าวทั่วไปไงคะ เช่นคนที่อายุมากแล้วนะคะ เป็นเจ้าของที่ดินค่ะ แล้วต้องการจะขาย แล้วก็ได้รับการจ่ายเงินเป็นเช็ค แต่ปรากฏว่าโอนทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ได้เช็คเป็นเช็คปลอมหรือเช็คเด้ง เพราะเขาไม่รู้เลยว่าต้องตรวจสอบยังไงนะคะ หรือแม้แต่นะคะ คนที่ซื้อทรัพย์มาแล้วนะคะ มาปรึกษาแนสและทีมงานเยอะมากเลยค่ะว่าอุ๊ยซื้อมาแล้วแต่มาตรวจแล้วปรากฏว่าได้เนื้อที่ดินนะคะ ไม่ตรงกับที่ตกลงซื้อขายกันไว้แต่แรกนะคะ จ่ายเงินเกินไปนะคะ หรือบางคนนะคะ จ่ายเงินมัดจำไปแล้ว แต่คนที่รับเงินมัดจำหนีไป เพราะไม่ใช่คนที่มีชื่อ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ตกลงไว้ เห็นไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ป้องกันนะคะ การถูกโกงจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ด้วยการใช้บริการผ่านนายหน้าค่ะ เพื่อเขาจะใช้เงินนะคะ และเวลานะคะ ไปกับสิ่งที่ถนัด เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกโกงค่ะ